นมัสการครับท่านพระอาจารย์นาสถาน ช่วงนี้ก็ช่วงใกล้วันเลือกตั้งเข้ามาแล้วนะครับ อยากขอความคิดเห็นครับว่าเราจะเลือกพรรคไหนดีครับ เจริญธรรมนะ โยม สุจินนะ ช่วงนี้ช่วงเข้าใกล้เลือกการเลือกตั้งแล้ว ก็ ส่วนตัวอาตมาเองก็อยากให้เชียร์พรรครวมไทยสร้างชาตินะ พรรคลุงตู่นะเพราะว่า ผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วนายกรัฐมนตรีของไทยที่ผ่านพ้นมานะ บางที พูด ไปชวนเชื่อ แบบประชานิยมชวนเชื่อ ไม่สู้การปฏิบัติให้ดูเลยนะผลงานที่ผ่านๆมาผลงานของลุงตู่นี่เข้าตาที่สุด เลย จะเรียกว่าอะไร ดูที่การกระทำและดูที่ผลงานมันส่งผล มากกว่าคำพูด ของหลายๆพรรคที่พูดออกมาแต่ยังไม่มีผลงาน หรือแม้แต่บางพรรคที่ เคยเป็นรัฐบาลมาแล้วแต่ผลงานไม่เข้าตา แต่สำหรับ ของลุงตู่เนี่ย เอาที่การปฏิบัติและผลงานออกมานะไม่ว่าจะเป็น โครงการคนละครึ่งบัตรสวัสดิการ คนมีรายได้น้อย หรือบัตร เบี้ยยังชีพผู้ อายุยาว อย่างนี้ ซึ่งเปรียบกับ ของบางพรรค สมัยที่ยังเป็นรัฐมนตรีนะ จำนำข้าว สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน แล้วมีความผิดก็ไม่มา รับบท พิจารณาคดีความ ไม่ให้เคลียร์ในที่ตรงนี้ก็ที่ประเทศไทยนี่นะ อ่ะมันก็แตกต่างกันนะสำหรับผลงานเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่ง การอภิปรายทุจริตเนี่ย ไม่มีไม่เป็นที่ประจักษ์นะสำหรับ พรรคของลุงตู่ที่ผ่านมา แล้วก็พรรคอื่นเขาก็มาแจกเงิน มาให้นโยบายชวนเชื่อนะ แต่นโยบายของลุงตู่พรรคนี้ก็ไม่มีนะเท่าที่สังเกตดูนะ เพราะฉะนั้น เลือกคนดีเนี่ยต้องดูที่หัวหัวหน้าพรรคเป็นหลัก ลุงตู่ท่านก็ พูดจริงทำจริง ค่อนข้างที่จะ สำเร็จนะ แน่นอนละส่วนที่ท่าน ไม่ดี อาจจะหัวร้อนไปหน่อยในช่วงแรกๆในการเป็นรัฐมนตรี ก็มีให้เห็นบ้างนะ แต่ก็เป็นไปตาม จริต ของท่านแต่หลังๆนี้ท่านก็ปรับปรุงตัวมาได้ดีพอสมควรนะ มีความใจเย็นอดทนนะแล้วก็วิสัยทัศน์ของท่านก็เป็นคนที่ชาญฉลาดนะไม่พูดตามสคริปต์ มันมีอะไรเปรียบเทียบหลายๆอย่าง ที่ต้องสัมผัสสัมพันธ์กัน มีความเมตตากรุณา คิดว่าโดยองค์รวมแล้วถูกใจนะ เบอร์นี้ถูกใจณ เวลานี้ณกาลเทศะแห่งนี้นะ เลือกคนดี เอาไว้ก่อนเบอร์ยี่สิบสอง พรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะว่า เข้าตาแล้วก็ สนับสนุนมหนึ่งหนึ่งสอง สังเกตดูที่ผ่านมาการแก้ปัญหาก็ ไม่ใช้ความรุนแรงเป็น ลักษณะปานีประนอม แม้จะมีม็อบเกิดขึ้น อำนาจที่ได้มาถึงว่าท่านจะเป็นทหารเนี่ย แต่เป็นทหารที่ เสียเลือดเสียเนื้อน้อยที่สุดในการยึดอำนาจในเวลาที่บ้านเมืองมีปัญหา ในเมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้ทหารก็พร้อมที่จะเข้ามา เป็นคนกลางตัดสินทำให้บ้านเมืองสงบสุขตั้งแปดปี แม้มีปัญหาเรื่องโควิดปัญหาเศรษฐกิจโลก ประชาชนส่วนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะโทษ ลุงตู่เป็นคล้ายๆแพะรับบาปนะทั้งๆที่เศรษฐกิจมันตกไปทั่วโลกเพราะปัญหาโควิด แต่นี่ก็แสดงให้เห็นว่า เวลามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ของมันนะยืนหยัดมาได้แปดปี ในการบริหารประเทศ ผิดกับสมัยก่อนที่อยู่มาแป๊บเดียวก็ล้มแป๊บเดียวก็ล้ม รัฐมนตรีสมัยก่อนก่อนหน้านั้นมีปัญหาตลอด แต่ รัฐบาลลุงตู่มั่นคงนะ ยืนหยัดมันได้แม้จะ มีฝั่งตรงข้ามอภิปรายไม่ไว้วางใจมาก็ยืนระยะมันได้ หวังว่าพลังเงียบครั้งนี้จะช่วยลุงตู่หาให้ ได้คะแนนเยอะๆแต่ พรรคที่กลุ่มสื่อ ก็ส่วนใหญ่อาตมาเห็นว่ามีแต่ คำพูดเท่านั้นที่ลอยลมออกมา ให้นโยบาย ที่ดูจะโอเวอร์เกินไป เช่น จะทำสปก.ให้มาเป็นโฉนด ทุกคน มันก็จะ ดูเกินเกินความเป็นจริงนะเป็นไปได้หรือที่เอาเปลี่ยนสปก.มาเป็นโฉนด ถ้าเปลี่ยนสปก.มาเป็นโฉนดได้ในบางพรรคที่หาเสียงมาเนี่ย โอ้ประเทศไทยก็มีแต่เศรษฐีแล้วทุกคนมีแต่จะเอาจะเอา เป็นของตนเองแล้วส่วนรวม เอาที่ดินส่วนรวมไปหมด แล้ว คิดว่า สังคมนั้นจะเจริญหรือไม่อ่ะอันนี้ก็เป็นแค่นโยบายชวนเชื่อมันคล้ายๆกับว่าถ้าวิเคราะห์จริงๆอ่ะเปลี่ยนสปก.มาเป็น โฉนดแล้วมันก็เหมือนมือใครยาวสาวได้สาวเอา สังคมจะไปเหลืออะไรทรัพยากร ของโลกมีให้ไว้ กับทุกคนแต่ ไม่ไม่มีพอสำหรับคนโลภเพียงคนเดียว นโยบายที่เปลี่ยนสปก.มาเป็นโฉนดน่ะมันก็เหมือนสร้างความโลภให้กับคนเปลี่ยนจากคนดีมาเป็นคนโลภ เพราะฉะนั้นทรัพยากรเพียงส่วนรวมน่ะ มันจะไม่เหลืออะไรให้ลูกหลานไปแล้วเพราะทุกคนมีแต่จะเอาทุกคนมุ่งจะเป็นเศรษฐี ที่พรรคอื่นหาเสียงมา แต่พรรค ของลุงตู่นี้ก็เน้น เพื่อให้ ประชาชนมีคุณธรรม เอาเงินที่มาบริหารประเทศ ให้ สู่ ประชาชนทุกๆคนนะ ไม่โชว์นโยบายที่อาจเป็นไปไม่ได้ แบบโง่ๆแล้วก็ให้คน ยึดกิเลสนะการศึกษาที่ไม่ทำให้พ้นกิเลส กู้ประเทศไม่ได้ เพราะฉะนั้นกาลนี้เวลานี้ เบอร์ยี่สิบสองรวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่นะประชาชนทุกคน อ่ะวันนี้ อาตมาก็มีเรื่องเทศประมาณนี้นะ ช่วยๆกันนะพี่น้องนะเจริญธรรม
โปรดติดตามได้ในตอนต่อไป และขอคนละหนึ่ง subscribe หนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ